สวัสดีครับผมมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมนะครับ มาเจอกันในฮานอยปกตินะครับ ปกติฮานอย จะเสาร์วันเสาร์จะหยุดเผอิญวันนี้คิดหวยรัฐบาลก็เลยยังไงก็คิดแล้วคิดเลยคิดเลยแล้วกันเผื่อๆแล้วกันเมื่อวานเกิดปรากฏการณ์เบิ้ล4ฮานอย <laughs> เบิ้ล4ฮานอยทำไปได้นะครับทำไปได้ โอเคครับมาลุ้นกันต่อวันนี้เนาะว่าจะเป็นหมู่หรือจ่าว่าจะเบิ้ลต่อหรือไม่นี่จะเป็นอย่างไรครับเนาะฮานอยปกติออกผล 18:30 น.ครับใครชอบแนวทางผมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ วิเด่นสุด8ครับผม08นี่ขอประทานโทษครับ08ไม่เอา1 2 3 4 5 6 3 8ตามดาวใช่ไหม48 58 68 78 98ครับโอเค100มา4ครับ100ไม่4กับ9ผมว่า100มา4จากการมโนของตัวเองเนาะ <laughs> เลขมันออกซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆอ่ะอย่างที่คุยกันไว้อ่ะแต่เผอิญมันมาช่วงที่เราไม่ได้จับเบิ้ล เลขมันออกซ้ำๆเดิมคือ5115ใช่ไหมที่ผมบอกอยู่โอกาสเบิ้ลไปไม่ได้เบิ้ลเลยเบิ้ลมาเลยครับ ใครชอบให้ใครดูสังเกตดูเอาง่ายก็บางครั้งมันไหลตามกันนะ ก็อย่างที่บอกไปบางครั้งสังเกตดูไหลตามกันวันเบิ้ลหมดเลยครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอยาก take care กดติดตามครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ